สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาตัดหวายนะครับ ไปรับชมกันนะครับ ว่าการตัดหวายเป็นจั่งใดนะครับ ใส่เขาตัดจั่งใด สาธิตก่อนไหม
ตัดก็เซาะแบบนี้
อันนี้ยังบ่เห็นเลย เดี๋ยวเบิ่งการเซาะก่อน
เซาะเอาขึ้นไปทาง
อ๋อ เซาะขึ้นเทิงนะครับ
เซาะขึ้นบน
เซาะขึ้นบน
คันเซาะลงใต้มันหนามมันสิป่งใส่ตา
นั่น คันเซาะลงใต้หนามป่ง
ตัด นี่ครับ คันแบบเอาแบบความสะอาดสิเทไปพุ้น เฮ็ดอยู่นอก อันนี้เอาความรวดเร็ว
นี่ความรวดเร็วนะครับ ความรวดเร็วก็เฮ็ดทางในเลย
บ้านนี้มันซ่อมทีหลัง
เอาใหม่
บ่
อันนี้คือว่าตัดออกมาแล้วเนาะนี่
แม่น
มาเบิ่งก่อนสิพาว เจ้าฟันจั่งใด เบิ่งฟันอันใหม่ให้เบิ่งดู
ฟัน
แล้วตัดไว้นั่นนะ เขาตัดจั่งใด
หนีบ
อ๋อ มีตัวหนีบ
นี่กรรไกรหนีบเหง้ามัน
โอ้ กอหนึ่งคือได้หลายอันเนี่ย
เอามันออกหลาย
อ๋อ ใช้เวลาโดนเลยเนาะ ใช้เวลาหลายเดือนบ่เขาจะออก
หวายนี่บ่ ตัวมันสิได้ตัดใหญ่มันก็เกือบ 2 เดือนพู้นแหล้ว
โอ้ เกือบ 2 เดือนครับพี่น้อง
แต่มันยามฝนมันก็ใหญ่ไวอยู่ อันนี้หน้าแล้ง สมหวายมันแล้งนะ
หน้าแล้งก็แซ่บกว่ายามฝน
แม่น มันขม
มันขมดี เออ มีแต่หนามทั้งนั้น รูดขึ้นนะครับ มันจะรูดลงครับ นี่ เทคนิค เทคนิค
อันนี้คือความรวดเร็ว ความมักง่าย
ความมักง่ายก็นี่แหละครับ ถิ่มไว้นี่แหละ ย่างมาก็เหยียบคือเก่าครับบัดนี้ มันคือบ่ออกหมาก ยังบ่เฒ่าวะ โอ้ ต้นนั้นคือสูงเลยเนาะ
น้ำตัด
โอ้
มันตัดบ่ได้ เพิ่ง
มันหก
มันหกนี่
โอ้ อันนี้ยาวเนาะ โอ้ กว่าสิได้กินแต่ละอัน เป็นตาเฮ็ดเป็นอาชีพบ่ ปลูกจัก 3 ไร่ 4 ไร่เป็นตาเฮ็ดบ่
อาชีพมันก็ได้นั่นแหละ อันนี้ได้ให้ขายดี
นั่น
มันหันบ่มีผู้อยากเฮ็ด
โอ้
ว่ามันหนามว่านี่
มันหนาม มันเฮ็ดยากนี่แหละครับ แพงพร้อมได้มัดหนึ่งก็
นั่นแหละ
ราคาเท่าไหร่ก่อ ละมัดหนึ่ง
100
มัดละ 100 มัดละ 100 จักลำบ่
27 25
25 ลำบ่นะครับ 25 ท่อนเนาะ
25 หน่อ
25 หน่อ
ถ้ามันหน่อใหญ่มันก็บ่ฮ้อ อันนี้มันหวายน้อย หวายโบราณ
หวายโบราณนะครับ หวายน้อยแซ่บกว่าหวายใหญ่เด้
นั่นแหละ มันขมมันต่างกัน
ความขมรสชาติต่างกันเพิ่นว่า นี่แหละเครื่องมือตัดหวายครับ ก็มีกรรไกรตัดอันหนึ่งกับพร้าหยัง พร้าขออันหนึ่ง
นี่ก็ได้
ครับ กว่าจะได้กิน ไผเฮ็ดบ่เป็นก็ปักมือเลือดออกซะซิๆ แล้วเนาะ
ปวดพร้อมเลย
ปวดพร้อมนะ คุณพ่อป้าเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นจ่มนะครับ กว่าสิได้กินนี่ โอ้ย เซาๆ ยอมๆๆ แล้วเพิ่นว่า มุ่นปุ้ยอยู่ หวายอันละท่อนหนึ่งก็ได้อยู่ครึ่งหนึ่งบ่ ผู้บ่เคยเฮ็ดเนาะ กินเบิด นี่เบิ่งสาธิตเบิ่งใกล้ๆ ก่อน ตัดจั่งใดก่อ อ๋อ นี่ตัดจั่งซี้เด้อครับพี่น้อง หนีบกลับเลย หนีบกลับ นี่ นี่แหละ เอ็นลงมาจั่งซี้ นี่ โอ้ ตัวเฒ่ากว่าหมู่ว่ะตัวนี้ เอา เดี๋ยวๆๆ ข้อยสิเหยียบหนามให้ ถอยก่อน หนาม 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 โอ้ ได้จักหน่อนั่นน่ะ
เดียว
อ๋อ อันเดียว โอ้ ยามเก็บ เก็บจั่งใด ยามมันแห้งจั่งซี้
กวาดขาด ขาดสางออกไป
เอาสาง ค่อยๆ สางออก โอ้ จักปีแล้ววะสวนนี่
โอ้ กูบ่ทันเกิด
ข้อยยังทันเกิด 30 พู้นนะจ๊ะ
พู้นเลย มันอายุมัน
เอาไว้ โอ้ อายุ 30 กว่าพู้นเด้ อาจจะยังวัยรุ่นหมดแล้วเนาะ เจ้ายังหนุ่มๆ หมดแล้วเนาะ <laughs> โอ้ มันแตกไปเรื่อยเลยทนนะครับ อยู่ได้เป็น 100 ปีแล้วแตกไปเรื่อยนะ หวาย บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลย ธรรมชาติเนาะ หรือปุ๋ยหว่านบ่
หว่าน
โอ้ ปุ๋ยหว่านอยู่ มีอันปุ๋ยก็หว่านใส่ มีขี้งัวก็เอามาใส่ ฝุ่นใส่
ขี้งัว ขี้ไก่
ขี้ไก่ แต่ปุ๋ยยูเรียเคมีบ่มี บ่ใส่
ใส่คือกัน
โอ้ ใส่อยู่
ใส่ได้
อย่าใส่ยามถืกเลขบ่
ผู้เจ้าของหวายเพิ่นบ่อยู่วันนี้ลักขาย
ผู้เจ้าของหวายบ่อยู่เพิ่นลักขาย ผู้เจ้าของหวายก็พุ้นอยู่ ไปเบิ่งอันอิหยังก่อ ไปงานเนาะ
ไปงานศพ
งานศพ
ลักขายตัดได้ไววันนี้ โอ้ สรุปเนี่ย
ลักขายตัดได้ไวบ่
มาถ่ายอยู่นี่ โอ้ย ว่ามันถามอยู่
เอ้า ถามอีหลีเนาะ ที่เข้ากล้องนี่นี่ ผู้เจ้าของอยู่ ผู้ก็ตัดซ้าแม่นบ่ ชีวิตแบบพอเพียง นี่แล้ว
เออ มันก็ไปตัดต่อเอาแบบนั้น ตัวใดเว้าบ่อันนี้ก็
นี่แหละครับ หน่อหวายครับ หลายเด้
แต่มันหน่อใหญ่ เกือบถึงกอละ 100 พู้นแหล้ว
กอหนึ่งนะ กอละ 100 พู้นนะ
ทีนี้มันหลายหน่อ
โอ้ นี่ครับ กอละ 100 พู้นเด้
หน่อใหญ่
อาชีพที่เสี่ยง อาชีพที่เจ็บก็นี่แหละครับ <laughs> ซ้ำนี่ แต่คันมันตัดซุมื้อนี่ก็เบิดได้
เบิดเลยนะ เพราะมันสิใหญ่กว่า 2 เดือน
แสดงว่า 2 เดือนนี่ตัดได้จักเทื่อนี่ ตัดได้เทื่อเดียว เทื่อเดียวก็ได้หลายกออยู่ มีอยู่ 30 กอก็ตัดได้ 30 กอ
ถ้ามันพร้อมกัน
พร้อมกันเนาะ เงิน 3,000 อยู่ น่ะ พื้นที่แค่เท่าไหร่ 30 ตารางบ่ งานเดียวก็บ่ฮอดซ้ำ ฮอดบ่ เออ 30 พื้นที่ 30 ตารางวาได้ครับ
เป็นไรบ่ โอ้ คัก
คันเป็นไรคักเนาะ รวยแล้วขาย 2 เดือนก็ขายเงินหมื่นอยู่นี่ ข้อยว่า แต่ตลาดนิคมนี่เพียงพอบ่ บ่พอซ้ำเนาะ
ยังบ่ได้เคยเฮ็ดเป็นอาชีพ เคยปลูกไว้พอได้กิน
ปลูกพอได้กิน
ตัดยามมื้อเช้ามันจั่งบ่ฮ้อน ตัดกลางเว็นมันมีธุระ มันตัดได้ช้า
ต่างกันอยู่ดิ
ต่างกันอยู่ มันฮ้อน
เฮ้ย ฮ้อน ยามหนาวอุ่น อันนี้เขาไปเฮ็ดธนูว่าว
นี่
ตัวใดมัน
ติบข้าวยามเป็นฮวงเป็นอันนั้นมันก็สานติบข้าว
อ๋อ
ติบข้าว ฝาติบข้าว
ตัวใดแก่ๆ เฒ่าๆ นั่นนะ
แม่น
เอาไปเฮ็ดติบข้าวก็ได้ นี่ติบข้าวหวาย ติบข้าวหวายจั่งซี้แหละ เฮ็ดธนูว่าวก็ได้ เอ้า
เสียหวายไล่ปอบก็ได้นะ
เสียหวายไล่ปอบบ่ โอ้ อันนี้ละเนาะ ตีนักเด็กเรียนเด็กน้อยก็จั่งซี้ล่ะ
นี่แหละ
โอ้
เป็นไม้ตีกลองก็ได้ กลองชุด กลองหมอลำ
เขาเฮ็ดไม้กลองอีก
นั่นเลย
โอ้ เขาไม้หวายนี่
ไม้หวาย
โอ้ สมพอบ่หัก ตีจั่งใดก็บ่หัก เป็นความรู้อยู่เด้พี่น้องครับ ไผบ่ฮู้ก็
หมากมันก็ไปตำเมี่ยงกิน
หมากก็เอาไปตำเมี่ยง เพิ่นว่า
หมากหวาย
หมากหวาย อันนี้ล่ะเนาะ อันนี้คือบ่เห็นหมากจักเทื่อนี่
บ่ได้จ่งให้มันเป็นหมาก
โอ้ เพิ่นบ่ได้จ่งเด้อพี่น้อง
มันพวกได้ตัดดู ที่เอาได้หลายหก
เบิดเราไป <laughs> ทางไว้ตัดหน้าเจ้าของไปทางหน้าก็บ่ได้แล้วครับบัดนี้ เอาได้กอเดียว <laughs> เอาต้องอ้อมแล้วเจ้าก็เข้าทางพุ้นแล้ว เอาส่ำนี้นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ